สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับ เซลโยอีกแล้วนะครับผมในช่อง YouTube นะครับผม ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับผม เราจะมาแนะนำรถ SUV อีกแล้วนะครับผมคันนี้ เป็น Mitsubishi Pajero นะครับ เครื่อง 2.5 นะครับ GLS นะครับผม ออโต้นะครับ คันนี้ ครับผม SUV คันนี้นะครับ เป็นปี 2011 นะครับ สีเทา สีเทาสวยงามมาก เป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์นะครับผมยางใหม่ ครับ ปาเจโร่คันนี้นะครับ เป็นรถ SUV นะครับสำหรับ 7 ที่นั่งนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ ท่านใดที่สนใจหรือหาอยู่ทักมาคุยได้กันเลยนะครับผม เป็นปาเจโร่นะครับ 2.5 GLS Auto นะครับผมคันนี้สีเทา เดี๋ยวเราไปดูรอบๆรถกันเลยนะครับ นี่ปาเจโร่นะครับ สีเดิมนะครับผมภายในนี่จะเป็นเบาะหนังเดี๋ยวเราไปชมกันข้างในว่า สวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ เป็นเบาะหนังสีขาวนะครับ อันนี้ที่นั่งด้านหลังนะครับผมนี่อันนี้ของ โซนกลางนะครับ ด้านกลางนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม เบาะหนังสีสันสวยงามเลยนะครับผมตัวนี้ปาเจโร่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคันนี้ ปาเจโร่ปี 2011 นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เรามีรถให้เลือกมากมายนะครับ ท่านใดสนใจทักมาคุยกับเซลล์ได้เลยนะครับ โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อเช็คช่วงล่างให้นะครับ นี่คันนี้นะครับ สวยงามมาก กระจังหน้าโครเมียมไฟตัดหมอกนะครับ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 469,000 บาทครับ 469,000 บาทผ่อนประมาณ 9,000 เท่านั้นนะครับผมปาเจโร่คันนี้นะครับผมสีเทา ยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นช่องใหม่ของเซลโยนะครับ ติดตามได้เลยนะครับผม คลิปนี้เป็นคันนี้คลิปหน้าเป็นคันไหนเรามาชมครับ